สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณก็จะมารีวิว แกะกล่องนะคะ โทรศัพท์มือถือที่สั่งจาก lazada อีกแล้วเช่นเคยกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสินค้าที่สั่งมานะคะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ตัว นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น โมโตนะคะ 4G นะคะสีแบ็คนะคะ สีดำนั่นเองนะคะ ก็เป็นเครื่อง 4G นะคะ ซึ่ง ราคาเต็มอยู่ที่ 2,089 บาทนะคะ แต่ว่า คือเราได้ส่วนลดมานะคะ 229.79 สตางค์นั่นเองนะคะ ก็เหลือราคาเครื่องอยู่ที่ 1,859 บาท นะคะ ก็จะประมาณก็จ่ายไป 1,860 บาทนะคะ อันนี้ก็ คือรายละเอียดใบสินค้านะคะที่ ติดมากับกล่องเนาะ ส่วนข้างในตัวกล่องนี่คือเพิ่งแกะออกนะคะ ยังไม่ได้แกะนี่เลย ปึ๊บเปิดมาปึ๊บนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะ ภายในก็จะเป็นตัวเครื่องแบบนี้ แต่ว่าอันนี้คือเขาลอกออกนะเนี่ย อันนี้คือ น่าจะเป็นทางร้านนะคะเขาลอกออกอาจจะ หมดโปรอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แล้วก็ซีลข้างหลังเนี่ยถูกฉีกออกแบบนี้นะคะ ซึ่ง เราก็ ไม่รู้ว่ามันประกันอะไรไหมหรือยังไง แต่ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า มันฉีกออกอย่างเงี้ย โอเคนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังกล่องตัวนี้
หมื่นหัวควร
ข้างหลังกล่องตัวนี้นะคะ ก็จะบอกรายละเอียดนะคะ คือโมโตนะคะ C 4G นะคะ แล้วก็เป็น Android นะคะ 7 นะคะ ตัวนี้ก็โอ้โหได้ Android 7 เลยเนาะ Android ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็ ตัวนี้ก็จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ 5 นิ้วนะคะ 854 คูณ 480 นั่นเองนะคะ ก็ CPU นะคะ ก็จะเป็น 1.1 นะคะ แล้วก็ MediaTek นะคะ 64 บิตนั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็รองรับ Internet Work นะคะ ก็จะเป็นพวกของสัญญาณนะคะ ตั้งแต่ 4G ลงมาถึง 2G เลยทีเดียวนั่นเองนะคะ ก็คือรองรับตั้งแต่ 2G ขึ้นไปนี่แหละค่ะ นะคะ ก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 2,000 350 นะคะ ก็อยู่ในระดับที่ปานกลางนะคะ ที่แบบ เหมาะสมกับ